วันละนิด พักใจผ่อนจิต กับประเด็นสุขภาพจิตแบบซักไซ้ไปกับพวกเรา ซักPSY Podcast
ดูเหมือนจะมีความสุขอยู่กับสิ่งที่หมิ่นเหม่ แสวงหาความแปลกใหม่ที่ไม่ธรรมดา ที่มีศิลปะและมีความหมายต่อชีวิตในทุกด้านทุกมุม หลงไหลในเรื่องที่ชวนขนหัวลุก เช่น ความตาย ความทรมาน การเกิด และความรู้สึกจากก้นบึ้งของหัวใจ เขาสามารถพัฒนาสิ่งเหล่านั้นเป็นการเห็นคุณค่าอันลึกซึ้งและจริงแท้ นี่คือบุคลิก คนโศกซึ้ง หรือ The Romantic ภายนอกของคนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้ อาจจะดูเริงร่า โลดโผน หรูหรา หรือบางทีอาจจะเป็นคนที่สงวนท่าทีก็ได้ เขามักจะดึงดูดผู้คนด้วยความพิเศษที่เขามี ความใส่ใจในสุนทรียภาพ เสื้อผ้าอาภรณ์ สิ่งแวดล้อมรอบตัวของเขาที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ที่ต้องการความงดงามและความสำคัญ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สูง และเกือบจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ สามารถเป็นคนที่มีชีวิตชีวาเมื่ออยู่ใกล้ แต่บางครั้งกลับสร้างความโศกเศร้าหรือความหงุดหงิดใจให้กับเพื่อน ดูเหมือนเขาจะดึงดูดด้านเศร้าของชีวิต และมีความรู้สึกขาดแคลนซ่อนอยู่ลึกๆ เสมือนว่า ฉันหรืออะไรๆก็ไม่มีวันจะดีพอ ภายใต้ความรู้สึกต่ำต้อยของตัวเอง เป็นความรู้สึกในใจตลอดเวลาว่าขาดอะไรบางอย่างไป และแสวงหาการเติมเต็ม แต่ก็ดูราวกับว่าความพยายามการเข้าถึงสิ่งนั้นไม่มีวันเป็นไปได้ เหมือนการพยายามเติมสิ่งที่ไม่มีวันเต็ม เขาจึงเหมือนกับต้องผิดหวังอยู่ตลอดเวลา มักจะมองไปรอบตัวของตัวเองแล้วคิดว่า แหม ถ้าฉันมีสิ่งนั้นคงจะดีทีเดียว อาจจะเป็นเสื้อผ้าที่แปลกตา นิสัยที่น่านิยม การมีพ่อแม่ที่ดี เอื้อเฟื้ออาทร สภาพแวดล้อมที่สวยงาม หรือจินตนาการว่าคนอื่นเขามีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ พร้อมกว่าที่ตนเองมี เบื้องหลังและชีวิตในวัยเด็ก ความรู้สึกที่ซุกซ่อนอยู่ภายในตัวของเขาเองคือ ตัวเองนั้นถูกละเลยและทอดทิ้ง หรือบางทีก็ถูกพรากจากความรัก จุดสนใจของเขาจึงมุ่งไปสู่การแสวงหาความรักที่เพียบพร้อม ที่จะทำให้ตัวเขานั้นกลับมาสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่ง ด้วยเหตุนี้เขาจึงเกิดความเชื่อที่ว่า เขาถูกละเลยและทอดทิ้ง เพราะเขาไม่ควรค่าแก่การได้ความรักความใส่ใจ สมมติฐานที่มีขึ้นในใจของเขาคือ ฉันต้องเป็นคนที่พิเศษ มีเอกลักษณ์ที่น่าดึงดูด น่าสนใจ และควรค่าแก่ความรักอันสมบูรณ์แบบ แต่ลึกๆแล้วฉันรู้ดีว่าฉันไม่อาจควรค่าแก่สิ่งเหล่านั้น หรือเก็บรักษามันไว้ได้ เรื่องราวในชีวิตอาจจะแตกต่างกันไป เช่น พ่อแม่ทิ้งไปหรือไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ถูกขอมาเลี้ยงตั้งแต่แบบเบาะ เจ็บป่วยอยู่โรงพยาบาลนาน หรือมีพ่อแม่ที่ไร้เยื่อใยทางอารมณ์ สิ่งที่เหมือนกันในชีวิตของคนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้คือ ความลึกซึ้งในอารมณ์ และความหลากหลายในอารมณ์ สิ่งที่เขารู้สึกเขากระทำเพื่อชดเชยความรู้สึกที่ขาดหาย สำหรับสิ่งที่เหมือนกันของคนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้ คือการรับรู้อารมณ์ส่วนลึกนั้นเป็นเพียงสิ่งธรรมดา และเขาก็รู้สึกว่าเขานั้นแตกต่างไม่เหมือนใคร อีกด้านหนึ่ง เขามีความเห็นอกเห็นใจกับความทุกข์ของผู้อื่นอย่างลึกซึ้งและจริงใจ สามารถสละความทุกข์ของตนเองทิ้งไป เพื่อหันมาประคับประคองผู้ที่กำลังเจ็บปวด ในด้านของสัมพันธภาพนั้น ความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนโศกซึ้ง โดยเฉพาะเพื่อนฝูงและคนรัก อารมณ์ของเขาจะเปลี่ยนแปลงได้มหาศาลและรุนแรง ผนวกกับนิสัยที่ชอบผลักๆดึงๆในความสัมพันธ์ ทำให้คนรอบตัวยากที่จะรับรู้จุดยืนของเขาในความสัมพันธ์ได้ และเมื่อเขาเกิดความสงสัยไม่มั่นใจในมิตรภาพนั้น เขาจะถอยห่างและระวังตัว เพราะเขาเพียงต้องการจะดูให้รู้ว่า มีไหมใครสักคนที่จะยืนอยู่เคียงข้างเขา เห็นค่าเขา แน่วแน่ใส่ใจ ยอมรับในความรู้สึกเขาอย่างจริงใจ เขาชอบที่จะแสดงความจริงใจที่แปลกพิเศษ เพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นเป็นไปอย่างพิเศษ เช่นการเลือกซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆ ที่มีความลึกซึ้งในแบบของเขา ในความสัมพันธ์แบบคู่รัก เขาแสวงหาคู่รักในอุดมคติเพื่อเติมความรู้สึกที่ขาดหาย และมักจะมีความรู้สึกแบบผลักๆดึงๆ คนประเภทนี้ เมื่อยิ่งอยู่ห่างกันยิ่งดูเนียบและน่าดึงดูด ครั้นเมื่ออยู่ใกล้ ก็เจอความบกพร่องที่เด่นชัด แล้วถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นั้น เริ่มมีความยุ่ง เริ่มมีความยุ่งยาก หรือมีแววว่าจะถูกปฏิเสธ เขาจะผลักไสคู่รักออกจากความสัมพันธ์ทันที ด้วยความรู้สึกกลัวที่จะเป็นผู้ถูกทิ้ง จึงเลือกที่จะเป็นผู้ทิ้งมากกว่า เพื่อให้ฉันรู้สึกว่าฉันควบคุมมันได้ ฉันเป็นคนเลือก ฉันเป็นคนไป ฉันไม่ได้ถูกทิ้ง คำแนะนำสำหรับคนโศกซึ้งหรือ The Romantic ฝึกทำกิจกรรมทางกายเพื่อเรียนรู้ที่จะเป็นคนหนักแน่นและมั่นคงมากขึ้น เมื่อเกิดอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรง ตั้งสติ ย้อนถามทบทวนว่าอารมณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร สังเกตตัวเองเวลามุ่งความสนใจไปสู่สิ่งที่ขาด และเรียนรู้ที่จะให้คุณค่าแก่ทุกแง่มุมในชีวิต ที่ทำให้เรามาจนถึงทุกวันนี้ คอยเตือนตัวเองว่าการถูกทิ้งนั้นเป็นอดีตไปแล้ว เริ่มให้คุณค่าและสนุกกับโลกที่ธรรมดา เห็นความไม่ธรรมดาในความธรรมดาเหล่านี้ สังเกตตัวเองว่าการที่เราทำตัวให้เป็นคนพิเศษหรือหมกมุ่นอยู่กับตัวเองนั้น คือหน้ากากบดบังความหวาดกลัวต่อการถูกทอดทิ้ง ค้นให้พบคุณค่าที่อยู่ในตัวของคุณเอง โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร หรืออิจฉาใคร ให้เกียรติในอุดมการณ์และความสามารถแห่งตน ในการร่วมรับรู้ความทุกข์ของผู้อื่น และกระทำโดยไม่เอาตัวเองไปติดบ่วงทุกข์เหล่านั้นด้วย